พี่ตุ้มตามอยากเล่นด้วยนะติตัด หืม ติตัดเล่นกับพี่ไหม หืม เดี๋ยวรออายุครบแปดเดือนเมื่อไหร่ละแม่จะให้มาวิ่งเล่นในนี้ มาคานเล่นในห้องในนี้กับพี่ๆ หืม อืมจับแล้วจับจับนั่นนะอ๋อจับจับจับนั่นนะ <laughs> ชอบชอบใจ ชอบใจนั่นแน่ อืมเอ็กแอกเอ็กแอกตลอดนะเจ้าหมูน้อย อืม ใครมาอีกใครมาอีก อือหือด่านนั้น จะขึ้นไหมตะนะ จะขึ้นไดนะ ไป อุ๊ย ไปแล้วไปแล้วได้ยินเสียงโอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียงอะไรลูก น้องดูใหญ่เลยน้องดูพี่ๆนะหนู หืม ตังไม่เล่นด้วยเหรอตังชอบงับอ่ะชอบงับน้องแต่พี่ตังงับเบาๆนะลูก แต่น้องผิวยังบางอยู่เนาะ อืม ตังก็เล่นกับน้องเบาๆนะลูกแต่น้องเจ็บนะครับ เออน้องพูดด้วยแล้วนะตังอุ๊ยอุ๊ยน้องก็เบาๆนะลูก เสียงนก ตังไม่เอาตังก็ชอบงับนั่นน่ะ เออ เบาๆนะตังอย่างงับน้องนะครับ ไม่เอาตัง